เด็กไหมครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งผมโกในคลิปนี้เราจะมาเอ่อพาทัวร์ map ก่อนเนาะว่าเราได้อัปเดตอะไรบ้างคือตอนนี้ผมได้ปรับการตั้งค่าปุ่มให้มันใหญ่ขึ้นสักใครสำหรับใครที่สังเกตนะว่าทำไมปุ่มยูใหญ่ขึ้น ก็เราไม่ได้อัปเดตกันนานเลยก็คือวันนี้จะมาอัปเดตหน่อยแล้วก็ได้มีชุดเกราะดีแล้ว แล้วก็มีเอ่มที่ขุดแล้วก็ซึ่งถามว่าเอ้ยโปรหรือเปล่าหรือยังไง คือผมขอตอบเนี้ยผมโคตรเหนื่อยนะเหนื่อยตรงที่ว่าเออแบบตายหลายรอบใน Nether จนท้อเออมันก็ท้อเลยกว่าจะได้ Netherite อ่ะมันมันมันแอบแอบท้ออยู่อยู่พอสมควรแล้วก็โอเควันนี้เป็นคลิปพูดคุยเฉยๆเนาะยังไม่คือไม่อัปเดตอะไรมากต่อคลิปหน้าก็จะเป็นทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ซึ่งในตอนนี้ผมจะทำอะไรบ้างผมกำลังจะเคลียร์พื้นที่เพื่อจะทำฟาร์มอาหาร ผมได้แค่แครอทไงผมกำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อจะทำฟาร์มแบบ potato ฟาร์มข้าวปีปูได้มันครบประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ เรามาอัปเดตก่อนตรงนี้ก่อนว่าเออเรามีอะไรแล้วบ้างก็มีแบบพวก เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ก็อยู่ตรงอีกที่ เดี๋ยวเราก็มีแบบพวกแบบเอ้ยที่เราไปลงมาจริง ๆ อะไรประมาณนี้คือเราถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก แล้วก็ถามว่าเอ้ยทำไมมีแบบพวกแร่เหล็กเยอะจังอะไรประมาณนี้คือใครสงสัย ผมก็จะต้องตอบตรงนี้ว่าผมไปลงเหมืองมา แล้วก็เจอสายแร่ซึ่งอะไรอยู่ตรงนี้เนาะเออตอนแจกแมปไปผมแบบไม่ค่อยมีเวลาว่างพาทัวร์อะไรประมาณนี้ก็เผื่อใครไม่รู้ว่าเหมืองอยู่ตรงไหน ซึ่งเหมืองเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็คือเผื่ออีแบบผมเจอจริงป้าแบบเจอจริงฮะไอ้ที่แบบเจอเจอสายแร่ผมเสียใจมากที่ผมไม่มี fortune ตอนนั้น ตอนนั้นไม่มี fortune แล้วก็ท้อเหมือนกันแบบขุดที่ขุดก็พังเลยประมาณนี้นี่ก็หินทับที่ได้จากสายแร่เหล็กก็คือมันจะอยู่กับเหล็กคือเอาง่ายหินทับอ่ะมันจะเวลาเราเจอสายแร่เหล็กมันจะต้องมีหินทับด้วยโอเคปะโอเคเข้าใจแล้วก็ตรงนี้ไม่มีอัปเดตแล้วมันก็เป็นแบบพวกหินที่เราขุดกันแบบเยอะเยอะอยู่เราขุดกันไปไกลอยู่พอสมควรก็ขยันว่างๆก็มาขุดอะไรประมาณนั้นก็ไม่มีอะไรมากอันนี้พาทัวร์เฉยๆแบบพูดคุยไปก่อนเลยเราเรายังไม่ได้อัปเดตอะไรมากเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็คือตอนนี้ผมไม่ว่างจริงๆผมงานเยอะมากเรื่องงานนู้นงานนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างจริงคือผมแบบภารกิจเยอะเนาะก็มาอัปเดตให้ดูเผื่อใครแบบสงสัยว่าเฮ้ยหายไปไหนไม่ลงคลิปไหนอะไรประมาณนี้ก็อันนี้อันนี้พาทัวร์ map นิดนึงซึ่งกว่าคลิปนี้จะออกไปก็ไม่รู้ว่าวันตอนไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือฟาร์มเป็นผลผลิตที่ดีมากผมเก็บไม่เคยแบบเก็บได้แค่เตรียมฟาร์มครั้งเดียวคือเก็บแบบเก็บแบบหมดเลยคือครั้งเดียวแล้วก็จากนั้นก็เก็บได้แค่ครึ่งฟาร์มครึ่งฟาร์มเพราะว่าเราขี้เกียจฮะ ขี้เกียจทำมันมันเยอะเกินมันคือแบบ จะทำใหญ่ไปไหนคือจริงๆไม่ต้องทำแบบใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะ คือทำแบบเล็กๆก็พอแบบวันนี้เราทำซะแบบ นึกว่าจะทำแบบทั้งเซิร์ฟแบบเล่นอะไรแบบนี้ผมเล่นคนเดียวนะฮะ ไอ้ที่ผมทำเนี่ยโอ้ยแบบผมกลัวคนแบบ คนที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟผมเขากลัวไม่สะใจไงเก็บ sugar cane แบบนิดเดียวเงี้ยกลัวไม่สะใจ ไม่ใช่ผมอยากจะทำเพราะว่าผมแบบ กลัวแล้วผมใช้งานแบบเว้ยผมใช้ผลผลิตมันดีนะเพราะว่ามันเก็บแล้วก็มันก็โตไวเงี้ยเออแล้วก็พามาดูตรงนี้แหละว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ตรงไหนเราก็ทำอะไรไปบ้างเราหา enchant ได้ประมาณก็ประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดตัวแล้วมั้ง ก็ได้ enchant ที่ค่อนข้างจะดี ซึ่งผมกำหนดราคาไว้ก็ enchant ที่ผมให้มีคุณภาพก็คือไม่เกิน ยี่สิบ emerald ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ หาไปประมาณหลาย enchant อยู่แต่ยังไม่ครบนะมันมันอีกเยอะเลยแหละ ก็ผมก็วางแผนว่าตรงเนี้ยก็จะเราจะทำคลิปกันว่าเอ้ยเราจะถางพื้นที่ตรงนี้ก็เพื่อที่เราจะมาทำแบบเป็นฟาร์มแบบ คัดแยก คัดแยกสมุดอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็ต้องมาคิดก่อนว่าเราจะใช้วัสดุอะไรซึ่งผมยังไม่ได้คิดเลย ยังไม่ได้คิดว่าจะใช้วัสดุอะไรในการสร้างแบบเอ้ยแบบให้มันดูสวยงามแบบให้มันสมกับบรรณารักษ์อะไรประมาณเนี้ย นะนี่ก็คือฟาร์ม เอ็น พี ซี ที่แบบ ก็ เยอะอยู่พอสมควร ซึ่งก็ได้หา enchant ไปเยอะแล้วคือแบบทุบฟางทุบบางอะไรประมาณนี้ก็ ก็มีพวกสมุดอะไรที่ผมก็แอบแอบซื้อไปเหมือนกันเพราะว่าแบบตอนนั้นผมไม่มีกระดาษผมก็เลยต้อง จำใจต้องซื้อ กระดาษแบบผมขี้เกียจจะเก็บผมก็เลยต้องซื้อ มันอาจจะเป็นการสิ้นเปลืองในช่วงแรกๆแต่แบบ เราเรามีฟาร์มเหล็ก เราจะไม่ได้ใช้ฟาร์มกระดาษแล้วฟาร์มกระดาษเราไว้แค่แค่ทำพลุ เออแต่เราทำใหญ่ไปช่วงแรกๆเรากลัวแบบใช้ไม่ใช้งานไม่ทันในประมาณเนี้ย แต่พอหลังๆมันก็ไม่ได้ใช้เลยแหละเพราะว่าเราจะไปเอาเหล็กขายแทนเนาะ เมื่อเราทำฟาร์มเหล็กแล้วผมก็จะไปวิจัยอีกว่าเออเหล็กมันนะสามารถสร้างได้กี่ฟาร์มแล้วก็จะสร้างดีไซน์แบบไหนผมก็ยังเดี๋ยวไปวิจัยอีกอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะทำเป็นคลิปออกมาวิจัยแบบเป็นส่วนตัวของผมเลยเองเลยผม test ของผมเองเนาะนี่อาจจะพูดมากนิดนึง ก็คือเราก็พูดให้แบบให้ให้ทุกคนแบบรู้ไงว่าเอ้ยมันเป็นอะไรยังไงประมาณเนี้ยก็อยากให้เข้าใจว่าเออทำไมที่หายไปเนี่ยเพราะว่า งานยุ่งมากคือผมไม่ว่างเลย ทางอาทิตย์ผมแบบมีสอนนู่นสอนนี่คือผมก็ต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ก็คือตรงนั้นไม่โหลดนะมันไม่ใช่เราไม่ได้ปลูกมันไม่โหลด โอเคก็ น่าจะพาทัวร์แค่นี้เนาะก็ตรงส่วนตรงนี้ผมก็ได้เคลียร์ต้นไม้แล้วผมก็มีโปรเจกต์ว่าตรงนี้ผมก็จะไล่ไล่ถางไปแบบภูเขาผมก็จะเอาตรงนี้มันโล่งหมดเลย อนาคตนะก็คือตรงนี้กำลังถางอยู่ตอนนี้ก็ที่ขุดก็ เริ่มขึ้นสีแดงผมก็ไปทำที่ขุดอีกหนึ่งอันเพื่อมาเอามาช่วยในการถางให้มันรวดเร็วขึ้น ซึ่งหน้าผากอันเดียวมันก็น่าจะซ่อมนานอยู่ผมก็จะทำที่ขุดสักสี่ห้าอัน เพื่อเราจะได้ซ่อมทีเดียวมันจะได้สะใจไงเฮ้ย เราจะมาแบบไปซ่อมทำแบบพอที่ขุดจะพังก็ไปซ่อมซ่อมมันก็เหนื่อยใช่ไหมเราซ่อมทีเดียวเลยเราแบบผมก็จะพยายาม enchant ที่ขุดให้ได้สัก สี่ห้าหรือแบบเวลาเราขุดมันให้มันสะใจอะไรเงี้ย ซึ่ง netherite ผมก็ยังไม่ได้ไปหานะอันเนี้ยก็คือยังยังหาไม่ครบ แล้วก็ชุดเกราะผมก็ยังไม่ได้ไป enchant อะไรเพราะว่ามันยังหา protection ไม่ได้ protection กับ feather falling ที่ผมยังหาไม่ได้ คือหาได้แต่มันราคามันไม่มันเกินยี่สิบ emerald คือผมไม่ไม่เอาอะ มันมันเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ภูมิใจเราเราต้องการราคาที่แบบ ต่ำกว่ายี่สิบประมาณยี่สิบ emerald ไม่เกินยี่สิบ emerald ซึ่งมันมันมันเป็นอะไรที่ยากฉะนั้นก็กว่าจะได้แต่ enchant มันก็เลยแบบปวดหัวมากอะไรประมาณนั้น แต่ถามว่าราคาดีมันก็ดีนะ ก็ enchant ที่ผมประทับใจที่สุดก็คือ Efficiency V เฮ้ยราคาถูกที่สุดที่ผมเคยเจอมาคือสิบเจ็ด emerald อุ้ย เป็นราคาที่ผมแบบตาเหลือกหาประมาณห้าวันในเกมคือแบบ คิดสภาพคนที่แบบทุบบางทุบบางจนแบบกินข้าวเช้าแล้วก็ กินข้าวเช้าเสร็จปั๊บแล้วก็ทุบบางทุบบางทุบบางแล้วก็แบบจนเที่ยงมั้งก็ไม่รู้อะ คือห้าวันห้าวันในเกมไม่น่าจะใช่มั้งผมน่าจะเกินวันเกินห้าวันแต่ผมแบบ ก็ประมาณหลายวันอยู่แหละแต่แบบไม่น่าจะใช่ห้าวันหรอกเพราะมัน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 เล่นซะผมกินข้าวเที่ยงอ่ะคือแบบตั้งแต่เช้าอะ คือสภาพคนที่แบบทุบปางแล้วก็โอ๊ยตาย คือท้อไหมก็ท้อที่ช่วงหนึ่งก็ไม่อยากจะทำอะไรประมาณเนี้ยผมก็ แต่มันก็มีพลังฮึดสู้อะไรก็แบบกลับมาเล่นแล้วก็กลับมาทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันก็คือซึ่งผมก็สร้างจากจุดเล็กๆตรงที่ว่าเอ้ยตรงนี้มันเคยเป็นแบบป่าที่ไม่เท่ากันผมก็เลยเริ่มถางถางถางเนื่องจากผมว่างมา แต่ที่ฟาร์มทำฟาร์มใหญ่ขนาดเนี้ยฟาร์มแครอทใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่เพราะอะไรผมแบบ อยากเก็บไปเป็นประวัติศาสตร์ไว้อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ถามว่าเคยทำใหญ่กว่านี้ไหมเคยครับใหญ่แบบ น่าจะใหญ่มากแต่แต่แบบ อันนั้นผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยแบบก็เลยทำใหญ่ๆเพราะว่าเดี๋ยวกลัวกินไม่พอ แต่ใหญ่มากเลยคือแบบอันนี้ขนาดทำคนเดียวยังใหญ่นะแล้วทำกับเพื่อนมันใหญ่กว่านี้อีกนะอะไรประมาณนี้ก็เมาเมาเล่นเนาะ แต่ฟาร์ม sugar cane เนี่ยทำคนเดียวทำคนเดียวไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เนาะ ทำแบบ เล็กกว่านี้ก็นิดก็ก็ดีไม่ไม่จำเป็นต้องแบบโหอลังการขนาดเนี้ย คือนึกว่าทำให้ใช้ทั้งเซิร์ฟเนี่ยเออไม่ใช่ผมเล่นคนเดียว โอเค จริงๆก็อยากให้เพื่อนเขาไปเล่นด้วยแหละแต่ผมไม่มีเวลาแบบ มาดูแลเซิร์ฟหรือแบบไอ้เข้าเซิร์ฟมาจอยตลอดเนี่ยเพราะว่าผมไม่ว่างไง โอเคนะก็ ก็รอผมแบบว่างๆละน่าจะหลังการผมก็น่าจะกลับมาทำคลิปแบบดีขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะช่วงนี้สงกรานต์เทศกาลผมก็ต้องไปทำงานนู่นงานนี่อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ก็ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามคลิปด้วยนะคือคลิปอาจจะลงช้านิดหนึ่งเพราะว่าผมติดงานจริงๆคุณผู้ชม มันงานเยอะมาก ที่ช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยเพราะว่าต้องไปทำนู่นทำเนี่ย ก็โอเค ก็ช่วงนี้ก็หาเงินไปก่อนไงเราเราต้องหาเงินเก็บเกี่ยวเงินก่อน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สถานการณ์เราก็ต้องอะไรที่มีงานเราก็ต้องทำอ่ะเออคุณผู้ชมมัน แล้วอีกอย่างคือผมจะเตรียมเงินสามช่วงเปิดเทอมในการซื้อพวกของอุปกรณ์อะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณนั้นโอเคก็ที่ขุดนี่ก็กว่าจะได้มาก็คือตายไปสองสามรอบเพราะว่าเน็ต ดีนะ Netherite มันไม่ไหม้ลาวาก็คือเราแบบ ทั้งโดนแบบ Piglin และตบแบบโอ้โหสยับเยินอะ แต่ถามว่าตอนนั้นมีชุดเกราะไหมไม่มีฮะแล้วที่มาพึ่ง craft ชุดเกราะนี้เพราะว่าเป็นเพราะผมไม่อยากเสียเพชรไปเยอะไงคือถ้าผมแบบ เล่นใส่ชุดเกราะเพชรไปตอนหา Netherite ผมร้องไห้ไง ผมก็พยายาม save save ตัวในการที่ว่าเออแล้วก็ ขุดยังไงก็ได้ให้มันปลอดภัยสุดโดยการที่แบบเอ้ยอาจจะขุดวิธีแบบประหลาดประหลาดขุดแบบ แบบปักไฟทำก็คือแบบทำทุกอย่างเพราะเราไม่มีชุดเกราะไงตอนนั้นน่ะก็คือเราคิดคือเราไม่ไม่ทำชุดเกราะคือแบบถ้ามันไม่เป็นชุดเกราะดีจริงก็ไม่ทำอ่ะเพราะว่ามันเปลืองไงประมาณนั้นนะสมมติถ้าผมทำเพชรช่วงแรกผมน่าจะหมดเพชรไปเยอะ โอเค ฉะนั้นก็เลยทำทำแบบหลังๆก็มาทำเลย ทำแล้วก็จะทำให้ดีดีที่สุดไงประมาณนั้นนะ คือจะไม่ทำแบบอุ้ยไม่ทำแบบเริ่มเริ่มแบบต้นๆแบบชุดเกราะเหล็กอะไรประมาณนี้ไม่ เมื่อก่อนผมทำงานแต่ทั่วนี้ ทำเพชรเลยเนี่ยจบอะไรประมาณนี้แล้วก็เราอัปเดต Netherite อย่างเดียวอะไรประมาณนี้อ๋อ แต่ก็ยังไม่มี enchant นะเพราะว่ายังยังขี้เกียจ คือยังยังรอรอทำคลิปแบบ แบบคัดแยก enchant ก่อนอะไรประมาณนั้นแต่ตรงนี้ผมก็น่าจะไม่มีอะไรอัปเดตแล้ว นอกจากคลิปต่อไปที่ว่าจะอัปเดตทำแบบคัดแยก เอ็น พี ซี ประมาณนั้นเนาะเออแบบ เฮ้ยแยกสมุด enchant ว่าเป็นยังไงแบบร้านค้าดีไซน์ยังไงผมก็กำลังจะคิดอยู่ว่าจะทำแบบไหนอะไรประมาณนั้นให้มันสวย เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็ จบคลิปแค่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดละสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย